สวัสดีครับวันนี้ เป็นคลิปที่สองของเรานะครับ เอา นำอินเวอร์เตอร์ ในยี่ห้อ ดี เอ มาใส่ในตู้นี้ มาทำความสะอาดกันนะครับ ใน ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเจาะ รูยึด นะครับ เป็นรูอยู่น็อต ยึดน็อตอยู่ได้เลยครับ อ่าก็จะได้ น็อตเป็นรูนี้เลยฮะ อย่างเงี้ย สองรูนะฮะสองรู แบบนี้ครับ สองรูเลย สีแดงแรงฤทธิ์นะฮะ ตัวเก่าของเขาก็เป็นสีแดงนะครับก็เดี๋ยวเอาไปใส่อีกตู้หนึ่งที่เป็นสีเงินเนี่ย อ่าช่วยอากาศดูไส้ในตัวนี้นะครับ มีแผงวงจรมีหม้อแปลงสองลูก กับก็จะ ไขเข้าไปง่ายๆเลย
เติมน้ำตาลอีกนะ หวานไหมพี่ใหญ่
เออ
ฮะ หวานไหมเติมน้ำตาลอีกไหม
เนี่ย
แต่น้ำตาลสองช้อนแล้วอะ แต่หนูไม่รู้ว่าถึงต้องปรุงยังไง
บิดให้แน่นนะ ขันออกเลย
ไม่ใหญ่นอนอยู่ไม่รู้ใครปิด
ตอนนี้ขึ้นมาเอาละครับ ไฟ เอ ซี เพื่อโหลดไปใช้งานนะยังไม่ได้เก็บสายไฟครับ ก็เสร็จแล้วครับ เข้าลงตู้เรียบร้อยเรามาทดสอบกันเลยนะครับ แล้วผมก็เปิด อ่า สับคันเอาขึ้นนะ อ่า charger ทำงานอยู่นะฮะ ต่อไปก็ดูด้านหน้านะก็ยังมีไฟอยู่ที่ยี่สิบห้าโวลต์นะครับ เอาสามเลยนะ แล้วก็ เปิดไฟออกอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหกโวลต์สิบเฮิรตซ์ นะครับระบบ ใช้งานได้ปกตินะฮะปิดเราก็ เอา คัทเอาท์ลงครับจ่ายไฟ เอ ซี ลงนะฮะ แล้วก็ปิดตัว ลำตัด แล้วก็จึงมาปิดอินเวอร์เตอร์ฮะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะฮะคลิปประกอบลงตู้ก็ เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ